ตอนนี้ประมาณบ่าย 2นะครับ ระหว่างทางที่กำลังจะไปที่พักที่อำเภอป่าเมี่ยงเอ้ยที่บ้านป่าเมี่ยงเนี่ย มันผ่านตรงนี้นี่เราก็เลยแวะจอดพักรถสักแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ก็เขียนว่า จุดชมวิวลานดอกเสี้ยวบ้านป่าเมี่ยง ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปาน น่าจะเป็นสับเซตเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ นี่เขาบอกว่าเป็นจุดพระอาทิตย์ตก จริงๆ ถ้าดูในกลุ่มของ ชุมชนบ้านป่าเมี่ยงหรือของจังหวัดลำปางเขาบอกว่าเดี๋ยว ได้เขียนป้าเขาบอกเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนกุมภาเขาจะมีเทศกาลชมไอ้ดอก เสี้ยวบาน เนี่ยเอ๊ะคิดว่านะป้าดูนี่ ป้าเห็นไอ้ขาวๆไหม
เออ
น่าจะเป็นนั่นแน่เลย น่าจะเป็นอันนั้น
ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
เออน่าจะเป็นอันนั้นแน่เลย ดอกเสี้ยวบานเขาบอกว่าเป็นช่วง มกไอ้กุมภาเขาทำเป็นเทศกาลเลยนะให้มาเที่ยวนะ
อืม
แต่ตอนนี้ดูแล้วมัน ดูด้วยตานะ ดูมันแห้งแล้งดูมันไม่มีอะไรอ่ะ
ชมวิวเขาก็
เออ
มันสูงไม่พอเนาะ
ไม่รู้ว่าถ้าสมมติตอนที่ดอกเสี้ยวบานเนี่ยมันจะ ถ้าสมมติไอ้นั่นน่ะ ถ้าอันนั้นนะขึ้นมาอาจจะสวย